ตรงนี้นะครับเป็นคุ้งน้ำ กัปตันกรของเราก็ได้เล่าให้ฟังว่านี่ครับ เป็นจุดที่กว้างที่สุด แล้วก็
ที่มาลอยตรงนี้แต่หลวงพ่อโสธรลอยบนนี่ไง
ได้มา เนี่ยหลวงพ่อ
เนี่ยตามประวัติเนี่ยหลวงพ่อโสธรลอยทวนน้ำมาวนอยู่คุ้งค่ายทหาร
อ๋อที่ค่ายทหารจุดที่เนี่ยนะ
เนี่ยเนี่ยเลยประมาณเนี้ย
แล้วก็
เพราะว่าสองร้อยกว่าปีที่แล้วแม่น้ำมันไม่ใช่รูปแบบแบบนี้มันอาจจะกว้างกว่านี้อะไรกว่านี้
ครับผม โอ้นี่ครับ
อืม
นี่กัปตันกรนี่ครับเล่าให้ฟังนะครับว่าจุดที่หลวงพ่อโสธร วนอยู่ตรงนี้นะครับ
ตามประวัติคุ้งค่ายทหาร
นะ คุ้งค่ายทหาร
นี่ค่ายทหารคุ้งน้ำค่ายทหาร
ชอ ชอพันสอง
ใช่
นะครับกว้างมากโอ้โห นี่ นี่กำลังก่อสร้างเขื่อนอยู่ แล้วก็น่าจะมีการสร้างบ้าน นะครับผม นี่แล้วก็ด้านขวามือก็จะมี ร้านอาหารแม่ส้มเกี้ยงอยู่ด้านนู้นเลยมาแล้ว นะครับนู่นแม่ส้มเกี้ยง นะครับบางตีนเป็ดนะครับนี่ นี่เป็นบ้านของอ๋อ น่าจะเป็นบ้านของผู้รับเหมา บ้านใหญ่มาก โอ้
เขารับเหมาทางในแปดริ้วเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ไหมเออ เคยเคยเข้ามาเหมือนกัน
อ่า เงินเหลือเขาก็มาซื้อที่ซื้อทางที่นี่
อ๋ออ๋อนั่น
<laughs>
นั่นเขาเป็นร้านอาหารอะไรอ่ะ
ครัวปลาเถื่อน
อ๋อปลาเถื่อนอยู่นี่เหรอ
เนี่ยนี่เองเนี่ยแหละ
โอ้โหที่โด่งดังอ่ะ
เคย เคยมานั่งกินแต่ไม่เคยมาทางเรือ
เอออยู่ตรงนี้เอง
<laughs> เรืออยู่ตรงนี้
โอ้อยู่ตรงคุ้มค่ายทหาร